สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้วันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม 2023 เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่ 15 เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้ก็จะนำเอา บทความเกี่ยวกับธรรมล้ำลึกโดยนักบุญอัมโบรสพระสังฆราชนะก็จะเป็นเรื่องที่ต่อจากเมื่อวานนี้ พูดถึงเราเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระจิตเจ้านะ เมื่อวานพูดถึงศีลศักดิ์สิทธิ์กับศีลล้างบาปเป็นต้นนะครับวันนี้ท่านบอกว่า ท่านยอมเห็นน้ำในสถานที่โปรดศีลล้างบาปแน่นอน มิใช่แต่น้ำเท่านั้นท่านเห็นสังฆานุกรกำลังประกอบพิธีอยู่ที่นั่นพระสงฆ์ตั้งคำถามและเจิมน้ำมันก่อนที่ท่านอัครสาวกได้สอนเราว่าเราต้องเพ่งสายตา มองสิ่งที่เห็นไม่ได้ ไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้เหตุว่าสิ่งที่เห็นได้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวแต่สิ่งที่เห็นไม่ได้คงอยู่นิรันดร ท่านอาจจะ กล่าวท่านอาจจะอ่านพบว่าสิ่งที่เห็นไม่ได้ของพระเจ้าตั้งแต่สร้างโลกมาอาจหมายถึงสิ่ง ที่ได้ถูกสร้างมาฤทธานุภาพนิรันดรและลักษณะของพระเจ้าของพระองค์ เรารู้ได้จากกิจการของพระองค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านไม่เชื่อเราอย่างน้อยก็ให้เชื่อกิจการของเรา และจงเชื่อว่าพระเป็นเจ้าสถิตอยู่ที่นั่นท่านเชื่อในกิจการของพระองค์แต่ท่านไม่ยอมเชื่อการสถิตอยู่ของพระองค์กันนั้นหรือ จะมีกิจการใดอย่างไรถ้าไม่มีการสถิตอยู่ก่อนแล้ว ให้วิเคราะห์ดูว่าธรรมล้ำลึกนี้ทุกซึ่ง ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เริ่มสร้างโลกเก่าแก่เพียงใดตั้งแต่แรกเริ่มทีเดียว เมื่อพระเป็นเจ้าได้ทรงสร้างสวรรค์และแผ่นดินจิตของพระเจ้า ไปอยู่เหนือน้ำในเมื่อพระองค์ประทับอยู่เหนือน้ำ พระองค์ก็ทำงานไม่ใช่หรือท่านประกาศกกล่าวว่า ด้วยพระวาจาของพระองค์ ได้ทรงสร้างสวรรค์และด้วยลมปราณจากพระโอษฐ์พระองค์ทรงจัดระเบียบสิ่งสร้างทุกอย่าง เป็นที่เข้าใจว่าพระจิตก็ทำงานสร้างโลกด้วยการที่พระองค์ไปมาเหนือน้ำและพระองค์ทำงาน ก็มีอยู่ในคำยืนยันของประกาศกโมเสสบอกเราว่าจิตของพระเจ้า ไปมาอยู่เหนือน้ำดาวิดก็เป็นพยานยืนยันว่าพระจิตก็ทำงาน จงฟังคำยืนยันอีกประการหนึ่งเนื้อหนังต้องเนื้อเปื่อยเน่าไป เนื่องด้วยบาป พระเจ้าตรัสว่าจิตของเราจะไม่สถิตอยู่กับมนุษย์เพราะเขาเป็นเนื้อหนังดังนั้นพระเป็นเจ้าจึงทรงแสดงให้เราเข้าใจว่าพระสถานของพระจิตเจ้าถูกยกไปเสียเพราะความไม่สะอาดของเนื้อหนัง และตำหนิด่างพร้อยของบาปที่หนักกว่าพระเป็นเจ้าจึงทรงพอพระทัยที่จะทำให้พันธสถานของพระองค์สมบูรณ์ดังเดิมพระองค์จึงได้ส่งน้ำวินาศมาและบัญชาให้โนอาห์บุรุษผู้ชอบธรรมเข้าไปในสำเภาเมื่อน้ำวินาศเริ่มลด โนอาห์ก็ได้ส่งนกกาออกไปก่อน แล้วก็นกพิราบซึ่งกลับมาพร้อมกับคาบกิ่งมะกอกมาด้วยตามที่เราได้อ่านพบ ท่านเห็นน้ำเห็นต้นไม้ท่านมองดูนกพิราบแล้วท่านก็ยังลังเลใจ ที่จะเชื่อในธรรมล้ำลึกนี้หรือ เนื้อหนังของเราถูกจุ่มลงในน้ำเพื่อชำระให้หมดสิ้นจากบาปความชั่วร้ายทั้งสิ้นจมอยู่ในน้ำนั้น ไม้เป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าของเราถูกตรึงไว้เมื่อพระองค์ทรงรับทรมานเพื่อเรานกพิราบก็เป็นความคล้ายคลึงของพระจิตเจ้า ที่ได้เสด็จลงมาตามที่ท่านอ่านจากพันธสัญญาใหม่ว่าพระจิตเจ้าได้ประทานแก่ท่านซึ่งสันติแห่งวิญญาณและความราบรื่นแห่งจิตใจครับ นักบุญอัมโบรซิโออัมโบรสพระสังฆราชก็ เน้นย้ำถึงชีวิตใหม่ ชีวิตที่เมื่อรับศีลล้างบาปแล้วก็ได้รับพระจิตเจ้าและเป็นพระจิตเจ้านั่นเองที่ ทรงดูแลทรงคุ้มครองและก็ทรง เอาใจใส่ ปกครองป้องกันเราในชีวิตที่เราดำเนินไปในโลกนี้นี่คือสิ่งที่นักบุญอัมโบรสได้กล่าวไว้ เราเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระจิตเจ้า น่าจะพูดถึงน้ำเสมอน้ำเป็นเครื่องหมายเป็นสิ่งที่จะใช้ชำระล้าง ให้ สะอาดหมดจดสิ่งต่างๆที่ถูกชำระล้างด้วยน้ำก็จะสะอาด น้ำเป็นเครื่องหมายของการที่จะทำให้เกิดชีวิตให้เกิดความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ ทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์ เจริญเติบโตขึ้นสดชื่นขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นความหมายของน้ำนั้นก็ จึง ดูเหมือนว่าพระคัมภีร์ก็เปรียบเทียบคล้ายๆกับเป็นพระจิตเจ้านั่นเองที่ ทรง ไปทั่วไปและก็โปรดประทานความสดชื่นความเข้มแข็งให้กับบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ขอให้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นเจริญก้าวหน้าไปอย่างดีด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจในความรักของพระเป็นเจ้าที่ผ่านมาถึงเราโดย เหตุการณ์ต่างๆโดยทาง ศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆโดยทางพระวาจาหรือว่าโดยทางเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองแบบอย่างของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและสำคัญที่สุดก็คือด้วยชีวิตความสุภาพถ่อมตนและสำนึกในความต่ำต้อยของตนเองที่เราเป็นสิ่งสร้างที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสร้างมา ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ